การดับตัณหาเสียได้ก่อนแต่จะเกิดอุปาทาน ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงซึ่งความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งทุกข์แก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงฟังข้อความนั้น จงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์เราจักกล่าวบัดนี้ ครั้นภิกขุทั้งหลายเหล่านั้นทูลสนองรับพระพุทธดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถ้อยคำเหล่านี้ว่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งทุกข์เป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยตาด้วยรูปทั้งหลายด้วยจึงเกิดจักขุวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนี้คือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ นี้คือความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งทุกข์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยหูด้วยเสียงทั้งหลายด้วยจึงเกิดโสตวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนี้คือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ นี้คือความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งทุกข์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยจมูกด้วยกลิ่นทั้งหลายด้วยจึงเกิดฆานวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนี้คือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ นี้คือความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งทุกข์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยลิ้นด้วยรสทั้งหลายด้วยจึงเกิดชิวหาวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนี้คือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ นี้คือความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งทุกข์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยกายด้วยโผฏฐัพพะทั้งหลายด้วยจึงเกิดกายวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนี้คือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ นี้คือความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งทุกข์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยใจด้วยธรรมารมณ์ทั้งหลายด้วยจึงเกิดมโนวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนี้คือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ นี้คือความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งทุกข์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลคือความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งทุกข์